กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Mark3 Channel มาร่วมกันวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาอย่างหนาแน่นเลยนะครับแล้วก็มีทั้งกดไลค์กดแชร์ทั้งคอมเมนต์อันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ ก่อนจะไปเริ่มครับเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับการทำช่องนั่นเองนะครับถ้าคนที่กดแล้ววันนี้เรามีอัปเดตกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเริ่มครับต้องบอกว่าช่วงนี้ข่าวสารนะครับเกี่ยวกับหุ้นเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับใครที่แบบติดตามข่าวตั้งแต่เช้านะจะเห็นว่าขึ้นตั้งแต่เช้ายันเย็น เนาะอ่านแบบไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับแต่ทีนี้ข่าวใหญ่ๆหลักๆนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเงินนะครับดิจิตอลหรือว่าการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับของกนง.นะครับที่มีการประกาศออกมาเนาะจะทำให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะ ไม่ได้คล่องตัวมากมายนักนะครับแต่ว่าจะไปถูกกระตุ้นเอาในประมาณช่วง quarter 4นะครับดังนั้นตอนนี้ครับที่เราติดตามได้ก็คือติดตามข่าวนะว่า สินทรัพย์อะไรบ้างนะครับที่จะโดนผลกระทบหรือว่าบริษัทไหนนะครับมีข่าวในช่วงนี้ที่เราเห็นเนาะ แล้วก็ลองไปดูกราฟประกอบการตัดสินใจนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ3คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นการหาหุ้นนะครับที่แบบราคาเหมาะสม มี3อยู่วิดีโอคลิปด้วยกันนะครับก็ฝากไปติดตามด้วยโอ้โหพูดมาเยอะแล้วคราวนี้เราไปอัปเดตเกี่ยวกับข่าวหุ้นกันบ้างครับเริ่มต้นตัว NEX ครับส่ง EV บุกสปป.ลาวนะครับเรียกว่าตัวนี้ถ้าใครที่ได้เห็นนะครับในส่วนของตัวกราฟวันนี้ ถือว่าแบบกระโดดเวอร์นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานมีการกระโดดขึ้นแบบบิ๊กไวถามว่าน่าสนใจไหมมักว่ามีความน่าสนใจแหละสำหรับตัว Next Point ครับแต่ว่าถ้าถามว่ามาร์คลงทุนไหมก็ตอบได้เลยว่ายังครับเพราะว่าตัว volume ที่เข้ามากับ หุ้นแบบ ลักษณะราคา10 บาทควรที่จะมากกว่านี้นะครับตอนนี้มันยังน้อยอยู่ก็เลยไม่อยากที่จะตัดสินใจนั่นเองครับโอเคไปดูต่อครับก็จะมีเปิดโผหุ้นรับโชค EV ครับ ASAP กับตัว Susco AH โอ้โห เรียกว่าถึงว่าแหละวันนี้ติด สแกนมาด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูซิ ASAP นะครับ โอ้โหตัวนี้ยังไม่สนองนะครับดังนั้นต้องรอแบบใจเย็นตัวต่อมา Susco โอเค Susco เนี่ยก็ยังไม่น่าเข้าตาเท่าไหร่ยังไม่น่าเข้าตากรรมการเพราะว่าสัญญาณ EMA ยังไม่มานะครับไปดู AH จริงๆ AH เนี่ยติดสแกนมานะคือมายังไม่ดูข่าวของหุ้นเนาะแต่ว่าเลือกตัวที่ติดสแกนมาก่อนตามแผนนี้เลยครับตัว AS เนาะก็ AH นะครับไม่ใช่ AS AS เดี๋ยวเป็น Asia Soft ไป อ่ะตัวนี้ก็แนวรับ 23 บาทครับ ก็ลองมองดูในกรอบนี้นะครับ ก็ยังน่าจะพอมีจังหวะให้เราได้เล่นได้นะครับ EV นะเอ้ย EA ผู้ EV อะไร EA ควง BAFS นะครับ ต่อยอดโต โอ้โห มันไปด้วยกันจริงเหรอ BAFS กับ EA เนี่ย อ่ะ EA ก็พวกแบตใช่ปะโอ้มาแล้วเว้ย EA กลับมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นี่เคยแบบทะยาน ถ้าใครที่เคยเห็นนะ60-70 ต้องมีอ่ะหลักร้อยอ่ะตอนนี้ก็ย่อลงมา 30 เป็นราคาที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในโซน 30 บาท ถ้าเราดูลักษณะแบบนี้เราจะรู้เลยนะครับว่า pattern การเล่นควรจะเล่นแบบไหนนะครับสำหรับตัว EA ตัว EA เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจในกรอบนี้มากว่าน่าจะใช้โอกาสนี้ในการเล่นได้นะมันมีพื้นที่ให้เล่นนั่นเอง ไปตัว BAFS บ้าง BAFS นะครับก็คือเกี่ยวกับธุรกิจน้ำมันนะครับของตัวสนามบิน โอ้โห ตัว BAFS นี่คือทรงยังไม่ดีนะครับ น่าจะย่อลงต่อเพราะว่า pattern การกลับตัวยังไม่ชัดเลยสำหรับตัว BAFS ครับผม ไปดูกลุ่มอสังหาบ้างนะครับ AP ศุภาลัยกำไรเพิ่มAP ศุภาลัยกำไรเพิ่ม จริงไหม คือมันคือเบอร์ต้นอยู่แล้วอ่ะสำหรับตัวธุรกิจอสังหานะ ตัว AP เนี่ยก็แนวรับ 11 บาท มายังมองจุดนี้นะครับ เป็นนัยสำคัญอยู่ในโซน 11 บาทเนาะส่วน stop loss เนี่ยก็ใช้โซน 10.4 ได้ครับ เพราะว่ากรอบ pattern กลับมาชัด แต่ว่าปันผลในวันที่ 8 พฤษภานะครับ ก็ต้องอาจจะต้องแบบมีการวางแผนก่อนว่าจะรับปันผลไหมหรือว่าไม่รับปันผลเนาะใครที่อยากลงทุนในโซน 11 บาท มาบอกเลยว่ารับได้ครับสำหรับตัว AP ยิงยาวนะไปดูตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นศุภาลัยโอเคศุภาลัยครับเหมือนกันเลยโอ้โห pattern เดียวกับ AP แต่ถามว่าตัวไหนน่าสนใจกว่า AP น่าสนใจกว่านะครับตัวศุภาลัยปันผลออกมาวันที่ 7 โอ้มาพร้อมกันกับ rate ราคาที่เท่ากัน แต่ว่าตัว AP เนี่ยถ้าดูในงบไตรมาสนะของ AP เนี่ยถือว่าแจ๋วกว่า แต่ถ้ามองภาพรวมศุภาลัยสวยกว่า ก็เลือกเอาตามความเหมาะสม แล้วก็ความพึงพอใจนะครับเซนเทลนะครับมีการเร่งค่าห้องนะครับโอ้โหเอ้ยค่าห้องเร่งตัวพูดผิดเซนเทลอ่ะกลุ่มธุรกิจโรงแรมกันบ้างนะครับตัวเซนเทลยังออกเป็นภาพ sideway ครับแต่เป็น sideway ที่มายืนเส้น EMA 200 ครับการยืนเส้น EMA 200 ได้เนี่ยแสดงว่าตัวเนี้ยทำทรงกลับมาเนาะใครที่เขาเล่น pattern กราฟอ่ะเขาจะมารับในโซนนี้แหละ 44 บาทนะครับเป็นจุดรับที่เขาจะใช้เล่นสำหรับตัวเซนเทลมาว่าก็น่าสนใจนะปันผลวันที่ 8 นะครับหลังจากตัวศุภาลัยแล้วก็ AP เนาะซิก้าเจาะฐาน B2C ทำเงินนะครับโครงการหนุนโครงการรัฐนะครับหนุนยอดพุ่งซิก้าเป็นยังไง โอ้โหซิก้าเนี่ยมีการกลับตัวลงครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่าพึ่งนะครับมาแนะนำว่าอย่าพึ่งเนาะถ้าลักษณะประมาณนี้นะ pattern มันจะเป็นทรงเนี้ยมันจะเป็นทรงกรอบเนี่ย ดังนั้นต้องระมัดระวังกรอบเนี่ยคล้ายๆกันนิดนึงนะครับ ไปต่อ auction นะครับไฟเขียวปันผลอ๋อก็คือวันพรุ่งนี้แหละ auction น่ะ <laughs> ถูกไหม ถูกนะครับพรุ่งนี้ auction ปันผล 0.37 นะครับก็ราคาดีเนาะน่าจะย่อลงมาถึงประมาณโซนต่ำกว่า10 บาทก็สามารถรับเล่นได้แล้วก็เตรียม น่าจะ ไม่ได้ปันผลใช่ไหมก็ take profit ไปในวัน ถัดไปนั่นเองแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะมีราคาย่อลงครับสำหรับตัว auction นะ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวอิทธินะครับอิทธิเขาบอกว่า backlog เฉียด300 ล้านนะครับกลุ่ม solar smart home มา ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอิทธินะครับ backlog 300 ล้านนะครับกลุ่ม solar smart home boom จริงไหมนะครับมามองว่ากลุ่มนี้มันบูมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปรอดู backlog แล้วกันเนาะตัวอิทธินะครับหรือว่าอิทธิฤทธิ์นะครับชื่อเขาแล้วก็เท่นะครับก็ถือว่าทรงสวยครับ pattern ดีนะครับแนวรับก็ใช้ในโซน 2.08 ได้เลยนะครับกรอบนี้สำหรับตัวอิทธิฤทธิ์นั่นเองนะครับ โชว์ผนึกกำลังกับ SM นะครับลุยโซล่าโอ้แก๊งมาทางนี้เนี่ยโชว์โซล่าหมดเลย นะครับโชว์ โอ้โหโชว์ เอาจริงนะถ้าทำ pattern หนอนแบบเนี้ย นะครับแล้วตัวบุ้งที่เขาเรียกกันใช่ปะ ลักษณะการเป็นแบบแทงไส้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 แบบเนี้ยถ้าเป็นลักษณะของม้าจะไม่เล่นเลย pattern อันนี้ปล่อยผ่านได้เลยนะครับ เพราะว่า จังหวะถ้าเราไม่ได้เฝ้าอาจจะเจ็บนะสำหรับตัวนี้โอเคก็ครบถ้วนกระบวนการนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับเซ็ตก็บวกขึ้นมา7นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ซัดไป20กว่านะครับแต่ว่าติดภารกิจก็เลยไม่ได้กลับมาอัดคลิปเนาะถือว่าเสียดายมากเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตัวที่ list การบ้านตอนประมาณ5โมงเนี่ยถือว่า โดดกลับมาได้กำไรเยอะนะหลายตัวที่เราทำการบ้านใครที่ดู คลิปก่อนหน้านี้นะครับน่าจะทำกำไรได้เยอะวันนี้ก็มีการอัปเดตต่อเป็นบางตัววันนี้มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 44,000 ครับสถาบันติดลบนะครับอยู่ที่ 1,000 เนาะแล้วก็โบรกเกอร์ก็ติดลบที่75นะต่างประเทศวันนี้ซื้อกลับเข้ามาที่ 3,600 อาจจะมองว่าเอ๊ะกลับมาแล้วแต่มามองว่ายังนะส่วนในประเทศวันนี้นะครับก็ติดลบอาจจะมีการขาย Take Profit ในโซน 1,400 นั่นเองครับคราวนี้เราไปดูในโซนของกราฟเซตกันบ้าง กราฟเซตอย่างที่เราตีทรงตีกราฟกันไว้เนี่ยเราแบบ ถือว่าค่อนข้างตรงนะ แนวรับเนี่ยที่เรามองไว้นะครับว่ามันจะหลุดในโซนประมาณ 1,340 ในกรอบตรงนี้แล้วก็จะมีการชูดเด้งแล้วก็ชูดขึ้นไปถ้ายืนเหนือ 1,400 ได้มาบอกว่าไงมันจะขยับต่อใช่ไหมและตอนนี้มันยืนได้แล้วโซนถัดไปครับเรามองที่ 437 ครับ แต่ว่าไม่ง่าย ต้องบอกเลยว่าไม่ง่าย มันเป็นโซนที่volume การขายเยอะนะครับ อาจจะทำให้ราคามัน shoot ไปได้ไม่แรงมาก แต่เมื่อไหร่มันยืนได้เนี่ย อันนี้สวยเพราะว่ายืนเส้น 200 ได้ อันนี้แจ่มแบบนี้น่าลงทุนมากๆ ตอนนี้ก็ได้แต่รอเรียกลูกค้านั่นเองครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ตัวแรกครับจะเป็นตัว SEAOIL ครับ ตัว SEAOIL เนี่ยก็แนวรับอยู่ที่ 2.92 มาบอกที่เดิมไม่ได้ขยับไปไหนเนาะ ส่วน stop loss 2.74 แนวต้านใช้กรอบนี้ครับ 3.34 ก็ยังรับเล่นได้ ตัวนี้ทรงดี ใครที่อดใจแบบ พี่กำมือไม่ไหวแล้ว ให้พี่ไปเถอะอ่ะ3บาทนะครับ ก็ยังสามารถรับได้สำหรับตัว SEAOIL นะครับ ทิปโก้ครับ แนวรับมาบอกแล้วว่าเราขยับตั้งแต่ 9 บาทแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เราวางไว้ที่ 9 บาทแล้วเราได้ใช่ไหม ตอนเนี้ยคนที่บอกว่าแบบมาพี่ไม่ทันแล้ว พี่ขอขยับเป็น 10.2 โซนกรอบนี้เล่นได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า gap แท่งเนี้ยครับ มันกำลังจะถูกปิดเร็วๆนี้นะครับ เมื่อ gap ถูกปิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคามันจะมีการย่อพักฐานอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> นะครับ พอมันลงมาพักปุ๊บก็มีโอกาสที่จะกลับฟื้นขึ้นไปสำหรับตัวทิปโก้มาบอกว่าทรงยังดีครับ แล้วก็ปันผลวันที่ 11 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ใครที่จะไม่ปันผลไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ปันผลเหมือนกับ auction นั่นเองนะครับKGI ตัวนี้ทำทรงครับ ไม่ต้องสนใจอะไรเนาะแต่ถ้าหลุดนะครับในโซน 4.6 ลงไปให้ cut ทันที ปันผลออกมา 0.3 วันที่ 22 ครับ ยังมีเวลาเล่นอีก 2 สัปดาห์นะครับ TKS เป็นอย่างไรนะครับ ก็จากที่เราวางแผนกันไว้ TKS ได้เต็มๆ 7.35 ใครได้พร้อมมาก็ลองดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวแนวต้าน ในโซน 8.1 ครับ มาร์คจะอาจจะ take profit ในโซนนี้แหละเป็นกรอบแรกนะครับ เพื่อเคลียร์นะครับในส่วนของรายได้ของพอร์ตออกไปเนาะก็จะไปหาตัวใหม่ในการเทรดนั่นเองนะครับ ลองดูแล้วกันเนาะ ตัว GLORY เป็นอย่างไรนะครับ GLORY ยังไม่หลุด stop loss นะครับ แต่ว่ารับเข้ามาแล้วเนาะ stop loss ก็อยู่ที่ 1.35 แนวต้าน 1.65 สำหรับ GLORY สัปดาห์หนังสือต่างๆเพิ่งมานะครับ ก็อดใจรอก่อนแล้วกันนะครับ AH ครับก็อย่างที่บอกไปเนาะตัว APICO นะครับก็คือพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับตอนนี้ราคาถือว่าหนุนมากเลยนะ มีการหนุนกลับมานะครับ แนวรับ 23.2 ครับ stop loss 22.6 แล้วก็แนวต้าน 24.7 นั่นเอง CPALL มาตามคำเรียกร้องนะครับ แต่ต้องบอกงี้ว่า CPALL เนี่ย คือได้อานิสงส์เกี่ยวกับตัว Articulate ใช่ไหมที่เขาทำเกี่ยวกับนายหน้าที่เขาเรียกกันนายหน้า นะครับ มีการทำปักหมุดนายหน้าให้ ลูกค้าเนี่ยสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะก็ดึงยอดพวก สตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ TikToker พวกนี้หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเอามาใช้พอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่ต้องกังวลเกี่ยวกับวันนี้ที่เห็นข่าวก็จะเป็นเรื่องของ ตัว digital wallet นะครับที่เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าอาจไม่แน่ใจว่าจะสามารถซื้อในโซนของ 7-Eleven ได้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยต้องติดตามข่าวอย่างค่อนข้างใกล้ชิดนะ แต่ว่าราคาเนี่ยแนวรับอยู่ที่ 55.75 Stop Loss ก็ 54.25 ส่วนแนวต้าน 60 บาทครับ KCE มาตาม AH แน่นๆมา แนวรับ 40.75 Stop Loss ใช้ 38.7 ส่วน 38.5 แล้วก็ส่วนแนวต้าน 44 บาทเพื่อปิด gap ครับ เราจะเห็นว่าหุ้นช่วงนี้ทยอยไล่ขึ้นมาปิด gap เนาะเนี่ยใครเห็นแบบโอกาสตรงนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาตัวเซชิโนไทยนะครับที่เราเรียกว่าเซคอนนี่แหละ แนวรับอยู่ที่ 10.4 ครับ Stop Loss ใช้ในโซนลึกนิดนึงนะ ใช้กรอบ 8.55 หลายคนอาจจะมองว่ามันไกลไปไหม ก็ต้องตอบได้เลยว่าไกลนะครับสำหรับตัวชิโนไทย แต่ม้ามองว่ามาเล่นกันในโซนนี้แหละ นะครับ แต่ถ้าคนบอกว่าถ้าพี่อยากขยับ Stop Loss มาเอาเป็น low นี้ เราสามารถทำได้ไหมนะครับ ก็ต้องตอบว่าได้ แต่ต้องรับความเสี่ยง เพราะว่า ตัวชิโนไทยเนี่ย ไอ้กรอบเนี้ย นะครับ เป็นกรอบตั้งต้น เขาเรียกสารตั้งต้นของมัน <laughs> นะครับ ตอนนี้มันแค่พยายามที่จะกลับตัวขึ้นไปเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อลงไหมมีครับ แต่ถ้าเราจับจังหวะดีๆ ก็อาจจะทำกำไรได้สำหรับตัวชิโนไทยนะ ตัวต่อมาตัว M ครับหรือว่า MK Restaurant เนาะแนวรับ 36 ครับ Stop Loss 35 แนวต้าน 38.75 ก็ตัว M ย่อลงมาอย่างต่อเนื่องครับ แต่ตอนนี้มีการชูด ถามว่าวันนี้หุ้นที่ติดสแกนมาจะมีลักษณะ pattern อยู่คล้ายๆกัน 2-3 แบบนะครับ ก็คือ 1 คือมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นมาให้เห็น 2 คือ pattern ทรง volume เข้าที่ดีนะครับ 3 คือตัวพวกเส้น EMA นะครับวิ่งเหนือทะยานขึ้นไปเนาะแล้วก็อาจจะใกล้ปันผลบ้างไม่ใกล้ปันผลบ้างอันนี้ก็อยู่ที่การเลือกอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยตัว M ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ โอเค ครบถ้วนนะครับที่พูดมาเนี่ยrecap นะครับก็จะมี SEAOIL TIPCO KGI TKS GLORY AH CPALL KCE STEC แล้วก็ตัว M นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้2วันนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ตลาดหุ้นขึ้นเนี่ย โอ้โหหุ้นติดสแกนเยอะมากนะครับเยอะมากเยอะจนแบบ ฮะเมื่อไหร่จะ list หมดนะครับ list แบบโอ้โหรายละเอียดออกมาแบบค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็จะเลือกเอามาแค่แต่ตัวที่สนใจแล้วกันเนาะจะได้ เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับชื่นชอบหรือเปล่าครับกับคลิปวิดีโอถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เนาะโอเคขอบคุณทุกคนมากเลยที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ